ปกติพรีเซนเตอร์คืองานประจำของดารา นักร้อง แต่จากปรากฏการณ์บอลไทยคว้าแชมป์แห่งอาเซียน ทางแบรนด์ซุปไก่สกัดจัดหนัก ฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ปี เปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ จังซีมันต้องเปิดใจ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับ วันนี้สุดพิเศษครับ เป็นทอล์กโชว์ Exclusive Interview เปิดใจกับผู้ชายวงการกีฬาซึ่งดังที่สุดณวินาทีนี้ ผมเกิดมาตลอดชีวิตไม่เคยเห็นเขาในมาดแบบนี้มาก่อนตัวเขาเองก็บอกเขาตื่นเต้นสุดๆ ที่มาเจอกับผมในมาด ของจุดๆๆเกิดอะไรขึ้นจะดูเท่กันปกติเท่อยู่แล้วอยู่ในสนาม แต่วันนี้เท่เป็นพิเศษเราจัดไปเปิดใจซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง การที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ product ดังๆนี่เป็นสิ่งที่ยาก ยากยิ่งกว่าคือ
อืม
product ที่จะมีแต่ดารา
ครับ
ยาย่า นิชคุณ โตศักดิ์สิทธิ์
ครับ
เกียรติศักดิ์เสนาเมืองรู้สึกยังไง
อ๋อ <laughs> รู้สึกดีใจแล้วแล้วแล้วก็ตื่นเต้นนะ
ผมยังขนลุกเลยนะเนี่ย ผมทราบข้อมูลมาว่า
ครับ
คุณดื่มแบรนด์มา ยี่สิบ กว่าปีตั้งแต่อายุยังไม่ถึง ยี่สิบอ่ะจากคนที่ดื่มจนมาวันนี้มันเป็นพรีเซนเตอร์เขาเนี่ยโอ้ feeling มันต้อง
นานมากพี่พี่พี่เปรียบเสมือนครอบครัวแบรนด์เลยนะ
feeling มันต้องแบบ ทุ่มเทไม่หยุดสู่ทุกจุดหมาย นี่เป็นนิยามของคุณซิโก้แล้วนะฮะ
ครับผม
อันนี้ผมผมเท่าที่ผมสังเกตมาเนี่ยใช่เลยแล้วอยากจะถามว่าจุดหมายของบอลไทยตราบใดก็ตามที่ผู้ชายคนนี้ยังมีลมหายใจคืออะไรครับ
คือพี่ต้องการพาทีมชาติไทยให้ไปสู่ระดับโลก
ระดับโลก
ภายในสี่ปีนี้นะครับเราจะทำยังไงให้ทีมชาติไทยไปเยาวชนโลกให้ได้
แสวงแล้วสวรรค์จะมา โคตระโดนเลยคุณผู้ชมฮะ
ทุกคนมองว่าทำทุกอย่างจะต้องพรสวรรค์พรสวรรค์มันก็ใช่ในในในบางเรื่อง
ครับ
แต่ถ้าเราไม่มีพรแสวงอย่างที่บอกว่าไม่มีนักเตะระดับโลกคนไหนหรอกที่ไม่ต้องซ้อม
อ่า
เห็นไหมก็ต้องแสวง คือแสวงปุ๊บทำงานให้หนักปุ๊บเดี๋ยวพรสวรรค์จะมาเอง
สามคนแล้วกันที่พี่คิดว่ามีพรแสวงจนได้ดี
เปเล่
ตำนานกองหน้าบราซิล เจ้าของฉายาราชาแห่งฟุตบอล ยิงไปมากกว่าพันลูก คว้าแชมป์โลก สาม สมัย
มาราโดน่า
เอาง่ายๆฮะ นี่คือตัวพ่อของเมสซี่ บุกคนเดียว แปด คนเอาไม่อยู่ เด็ดแบบนี้แหละครับ พาอาร์เจนตินาคว้าแชมป์บอลโลก หนึ่งเก้าแปดหก
โรนัลโด
โดแห่งบราซิลคือนิยามของปรากฏการณ์ไม่มีใครพริ้ว จี๊ด แอนเทพขนาดนี้อีกแล้ว พาทีมคว้าแชมป์บอลโลก สอง ครั้ง พรุ่งนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีห้ามพลาดซิโก้จัดไป แฟชั่นบอลไทย เป๊ะแม้กระทั่งวันนี้ผมไม่กล้าใส่รองเท้าแตะมาฮะ
มาใส่รองเท้าแตะ
มันไม่ใช่
มันไม่ใช่ชื่อแชมป์หรือเปล่า
ไทยแลนด์ โอเคงั้นกลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย
ถูกไหมใช่ไหม ใช่ไหม